ใครที่โดนหลอกฟันบ่อยๆเนี่ยคุณต้องดูคลิปนี้นะเพราะว่าคลิปนี้ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการหลอกฟันเนี่ยเราสามารถดูออกได้ตั้งแต่ตอนเดทแรกว่าเฮ้ยคนคนนี้เข้ามาจริงจังหรือเข้ามาหลอกฟันกันแน่อาจจะไม่ดูออกทั้งหมดนะเพราะบางคนมันก็เก่งมากเชี่ยวชาญมากทำทุกอย่างได้แบบแนบเนียนไปหมดมันอาจจะไม่เกิดขึ้นในเดทแรกไงมันอาจจะเกิดขึ้นในเดทต่อไปอันนี้คือคุณต้องเข้าใจข้อนี้ก่อนว่ามันจะเข้ามาหลอกฟันมันจะไม่เสียเวลาเยอะเพราะการเสียเวลาเท่ากับว่าการทุ่มเทมันต้องเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณสังเกตดีเนี่ยคุณจะสามารถรู้ได้ตั้งแต่เดทแรกละว่าเฮ้ยคนคนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันว่าคนที่จะหลอกฟันเนี่ยมันมีอะไรให้เราสังเกตดูได้บ้างมาเริ่มมาเลยครับข้อที่หนึ่งครับก็คือคนที่หลอกฟันจะใช้คำหวานเก่งต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่คนทุกคนที่ใช้คำหวานเก่งจะต้องหลอกฟันทุกคนนะแต่คนทุกคนที่จะหลอกฟันใช้คำหวานทุกคนแน่นอนเขามักจะใช้คำชมใช้คำพูดหวานๆที่ฟังแล้วลื่นหูฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าเชื่อจังและไม่ใช่แค่คำพูดนะคนพวกนี้มักจะรู้จังหวะด้วยว่าชมแบบไหนชมตอนไหนเราถึงจะรู้สึกดีรู้สึกเชื่ออืมอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าความเก่งของคนหลอกฟันแต่ละคนละว่าระดับไหนซึ่งอันนี้ถ้าคุณเห็นว่าเจอครั้งแรกปุ๊บแล้วดูพูดอะไรเว่อร์ๆปากหวานๆเกินไปอะไรเงี้ยอันนี้สังเกตไว้เลยว่ามีโอกาสต่อมาข้อที่สองครับก็คือคนที่หลอกฟันมักจะหยอดแบบสองแง่สองงามใช้คำพูดทะลึ่งตึงตังทำให้แบบว่ามันดูคิดไปไกลได้หรือบางทีอาจจะใช้ความลามกบางคนอาจจะหนักอาจจะเบาแล้วแต่บุคลิกของเขาแล้วแต่บุคลิกของเราด้วยว่าเฮ้ยมันจะเล่นกันไปประมาณไหนแต่คนที่หลอกฟันเนี่ยมักจะทำแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อเทสว่าเฮ้ยคุณเป็นคนแนวไหนเล่นด้วยได้หรือเล่นด้วยไม่ได้เรียบร้อยมากเรียบร้อยกลางเรียบร้อยน้อยซึ่งในสิ่งพวกนี้มันคือการทำเพื่อเทสว่าคุณเป็นแบบไหนต่อมาข้อที่สามครับก็คือพยายามโดนเนื้อโดนตัวบ่อยๆมันอาจจะเป็นการโดนเนื้อโดนตัวแบบเผลอๆเช่นจูงมือข้ามถนนหรือโอบเอวหรือโอบไหล่หรืออะไรเงี้ยอันนี้คือเผลอๆหรือบางทีตั้งใจโดนตัวก็จับมือโอบแบบนานๆหรืออะไรแบบเนี้ยไอ้สิ่งพวกเนี้ยมันก็เป็นการเทสเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าโดนตัวเฮ้ยถ้าจับมือเขาจะมีปฏิกิริยาไงถ้าเขานิ่งเฮ้ยอันนี้ก็มีโอกาสที่เออเขาเปิดใจให้เราแล้วมันก็จะคิดแล้วว่าเฮ้ยอันนี้น่าจะหลอกฟันได้นึกออกไหมไม่ได้บอกว่าจับมือแล้วเท่ากับจะโดนหลอกฟันเลยนะแต่มันคือการเทสของผู้ชายว่าเฮ้ยคนที่ยอมให้เราจับมือเนี่ยนั่นแปลว่าเขาต้องไว้ใจเราประมาณหนึ่งมันก็จะมีความมั่นใจตรงนี้เพิ่มขึ้นมาพอทำไอ้พวกนี้หมดแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมาข้อสี่ก็คือเขาจะพยายามสร้างสถานการณ์ให้มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันแบบสองต่อสองการอยู่ด้วยกันแบบสองต่อสองเนี่ยมันสามารถเช็คอะไรได้หลายอย่างว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยคิดยังไงอยู่ด้วยกันสองต่อสองในร้านอาหารก็ได้เห็นมุมนึงอยู่ด้วยกันสองต่อสองในผับบาร์ก็ได้เห็นมุมนึงอยู่ด้วยกันสองต่อสองในห้องที่มีกันแค่สองคนก็ได้เห็นอีกมุมนึงคุณต้องลองไปดูว่าเขาพยายามจะพาคุณไปอยู่ในสถานการณ์ที่อยู่กันแบบสองต่อสองไหมบางทีอาจใช้ข้ออ้างนู่นนี่นั่นเพื่อให้มันเป็นแบบนั้นอันนี้คุณจำเป็นต้องไปดูว่าเขาทำแบบนั้นไหมถ้าหากว่าเขาทำนั่นแปลว่าคนคนนี้มีโอกาสหลอกฟันสูงมากๆโดยเฉพาะกับการเจอกันครั้งแรกสุดท้ายแล้วถ้าหากว่าคุณเนี่ยดูอะไรไม่ออกเลยไอ้ข้อพวกนี้มันก็เหมือนจะมีบ้างไม่มีบ้างดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ผมอยากให้คุณลองเชื่อสัญชาตญาณของคุณเองว่าคุณดูคนคนนี้แล้วคุณรู้สึกยังไงบางทีครับคนเราก็ไม่ได้ทำไอ้สี่ข้อนี้ออกมาตรงๆแต่มันเป็นการทำแบบอ้อมๆทำแบบบางๆให้คุณรู้สึกถึงสัญญาณบางอย่างซึ่งคุณต้องจับสิ่งเหล่านี้ด้วยสัญชาตญาณของคุณเพราะนั้นถ้าหากว่าคุณอยากรู้ว่าเขาจริงจังกับคุณไหมนะให้คุณเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองและยืดเวลาไปก่อนจนกว่าคุณจะมั่นใจมากขึ้นว่าเขาพยายามทุ่มเทเพื่อคุณจริงๆและคำถามต่อมาว่าควรยืดถึงเมื่อไหร่คำตอบก็คือยืดจนกว่าคุณจะมั่นใจว่าเขาจริงจังกับคุณและคำถามต่อมาว่าแล้วเมื่อไหร่จะมั่นใจเมื่อเขาตัดสินใจว่าเขาจะเป็นแฟนคุณให้คอมมิชเมนต์กับคุณเมื่อนั้นแหละคือตอนที่คุณทำทุกอย่างได้เต็มที่แหละในแบบที่คุณควรจะทำเพียงเท่านี้ก็ทำให้คุณรอดพ้นจากการที่คุณจะถูกหลอกฟันได้ละถ้าหากใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถรับมือกับผู้ชายพวกนี้ได้ดีนะคุณต้องไปลงคอร์ส Make Him Crazy คอร์สนี้จะทำให้ผู้ชายคลั่งไคล้คุณวิ่งไล่ตามคุณคิดถึงคุณอยากเจอคุณจากการที่คุณเนี่ยเล่นเกมกลับไปถ้าหากว่าใครสนใจคอร์สนี้นะครับยังมีราคาโปรโมชั่นอยู่คุณสามารถแอดไลน์ที่ไลน์แอด Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้ครับแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ